สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nongnew นะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตของArise Crossover นะครับผมอัปเดตวันที่7เดือน 6 แล้วก็ 2568 นะครับผมคลิปนี้จะเอามาจาก stream นะครับช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นคำอธิบายว่าหามาจากไหนของแต่ละชิ้นส่วนนะครับผมนะแล้วไปรับชมกันเลยครับผมลุย let's go นะตอนนี้คือรออัปเดตอย่างเดียวเลย มันมีอัพ status เงา มานานพี่ ใช่ มีโอกาสมา มีโอกาสมาอัพ status เงาอ่ะ มีโอกาสมา เดี๋ยวขอดูรอดูอัปเดตทีเดียว รอดูอัปเดตทีเดียว เชื่อพี่ รอดูอัปเดตทีเดียวจบเลย เออ มาจริงพี่ มาจริงเหรอ ไหนอะ อัพเหรอ มาเหรอ ไหนอะ เดี๋ยวพี่ต้องออกเข้าใหม่ปะ ต้องออกเข้าใหม่ปะเดี๋ยว อ่ะเข้าเซิร์ฟธรรมดาผมขอเข้าเซิร์ฟธรรมดาเลย มันมาแล้ว เมื่อกี้ เซิร์ฟดับแล้วโอเคเซิร์ฟดับน่าจะมาแล้วน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวรอข้อมูล เดี๋ยวรอข้อมูลก่อนผมรอข้อมูลอัปเดตก่อน มาดูเงา เงาไม่มีอะไรเปลี่ยน เงาไม่มีอะไรเปลี่ยน ดาบ นี่ไงเห็นไหมมาแล้วครับ สมมติเอา อ๋อใช้ อ๋อห้ามใช้ โอเค โอเคห้ามใช้อยู่นะครับผมนะ โอเคนะครับผมมาแล้ว มายังเอ่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้อมูลมาแล้วครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับผม มีโค้ดใหม่ด้วย เดี๋ยวผมเอาโค้ดเกมแปะในนี้ก่อน นะเดี๋ยวผมเอาโค้ดในลิงก์แปะก่อนนะครับแปะให้บอทก่อนให้บอทมาสแปมให้นะครับผม รอสักครู่ นะครับ เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมแปะในบอทให้นะครับผมเดี๋ยวผมแปะในบอทให้นะครับ เดี๋ยว โค้ดอะไรพี่ โค้ดใหม่อ่ะผมพิมพ์ไว้ก่อนแล้วกันผมพิมพ์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมพิมพ์ไว้ให้ปักหมุดไว้เลย นะครับ ประมาณนี้ครับปักหมุดไว้แล้ว นะครับ มันแจกอะไรยังไม่รู้นะครับผมมันแจกอะไรยังรู้เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ เอาโค้ดก่อนโค้ดนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมโค้ดแบบนี้เลยนะครับผมก๊อปได้เลยครับ ก๊อปได้เลย อัพหนึ่งขั้น เลยดีใช่เหรอโอเคไว้ที่หลัง ไป โอเคได้แล้วนะครับสิ่งที่ได้มันมานะครับ สุ่มยาหนึ่งครั้ง สุ่มยาหนึ่งครั้งนะครับ นะสุ่มยาหนึ่งครั้ง ยา drop หนึ่งอัน ที่เหลือก็จะเพิ่มอย่างละหนึ่งอ่ะ น่าจะเพิ่มอย่างละหนึ่งโทเค็นเพิ่ม อันนี้เพิ่มมา100อันนี้เพิ่มมา100อันนี้น่าจะเพิ่ม100ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ผงน่าจะให้ผงมาด้วยปะอุ้ย Shadow Code เดี๋ยว โอเคไว้ทีหลังนะครับไว้ทีหลังผมขออ่านข้อมูลก่อนนะเอาข้อมูลอัปเดตเราก่อนนะครับผม เริ่มตั้งแต่ไหนดี หัวข้อแรก เอาหัวข้อแรกเลยแก้บั๊กนะครับ เอาแก้บั๊กก่อนนะครับแก้บั๊กของเรา ฮะ ไหนดูซิว่าเขาแก้บั๊กอะไรกันบ้างนะครับ หัวข้อแรกครับแก้ดอนควีนฮะ อ๋อบอสโลกเปล่าน่าจะใช่บอสโลก โอเคแล้วก็จุดบกพร่องของ key การ spam key dungeon เริ่มใช้กุญแจหลายดอกอ๋อ นี่แก้บั๊กบางจุดที่แบบเวลาลง dungeon ไปหา key เนี่ยมันใช้หลายดอก แล้วก็แก้ไขปัญหาวัตถุโบราณซ้ำอ๋อ ดี แล้วก็ แก้ไข พีคอนเน็ก ไม่สามารถอัปเดตแบบเรียลไทม์อ๋อแล้วก็แก้ไขการใช้ประโยชน์จาก Shadow และเงาของ dungeon หลายรายการ ถือว่าดีถือว่าดี ต่อไปนะครับผม หัวข้อต่อไปหัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่2นี้คือคุณภาพชีวิตนะครับ อันนี้เขาน่าจะกับปรับปรุงเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ การปรับปรุงเวลาในการโหลดเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็เพิ่มจำนวนความ สงสารในดัชนี อ๋อ นี่เพิ่ม เหมือนเพิ่มเข้ามา อันไหนอ่ะ มันมีบางตัว ที่มันเพิ่มที่มันดูได้อ่ะ เนี่ยเห็นไหมที่มันบางอย่างดูได้ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไป หัวข้อต่อไปเป็นเพิ่ม cooldown สำหรับการสวมใส่สิ่งที่ดีที่สุดและถอดอุปกรณ์ทั้งหมดของเงา ถือว่าดี ก็นิดนึง นะครับ ต่อไปนะครับผม หัวข้อต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงสมดุลนะครับ การเปลี่ยนแปลงสมดุลนะครับอย่างแรกข้อแรกนะครับผมระยะเวลาของ ultimate เบจิต้าลดลงเปลี่ยนเป็น 2.2 วิเปลี่ยนเป็น 1.87 วิ ทุกคนคิดว่าดีไหม เบจิต้าจะตีเบาลงเหรอ มันตีเร็วเกินอ่ะ ultimate มันเร็วเกินไปอ่ะ ultimate มันไม่นานขึ้น มันน้อยลงเบจิต้ามันตีน้อยลง เปลี่ยนจาก 2.2 วิเปลี่ยนจาก 2.2 วิเป็น 1.8 วินะครับ แล้วก็เวลสูงสุดเพิ่มเป็น 300 นะครับผม เพิ่มเป็น 300 แล้ว แล้วก็เพิ่มเวลสถิติเป็น 190 นะครับ เวลสถิติคืออะไรนี่ครับ status ของเรานะครับเปลี่ยนเป็น 190 แล้วนะครับผม ประมาณนี้ M ยังไม่มา ใช่ครับ M ยังไม่มานะครับ ต่อไปนะครับผม หัวข้อต่อไปนะครับ โอเค เฮ้ย เอานี่ออก โอเค หัวข้อต่อไปนะครับ ฟีเจอร์ใหม่นะครับผม ระบบอัปเกรดวัตถุโบราณหรือ relic ของเรานั่นเองนะครับผม อัปเกรดวัตถุโบราณของคุณโดยใช้ผงอัญมณีและแกนกลาง ตอนนี้วัตถุโบราณสามารถอัปเกรดไปถึง rank G ได้แล้วผ่านการอัปเกรดเท่านั้น เอาง่ายๆครับ อุ้ย rank G เหรอ เอาดี เอาดีครับ relic ขึ้นมาเป็น rank G แล้วทุกคน เปลี่ยนจาก SS เป็น rank G แล้วครับ เอาล่ะ เปลี่ยนจาก SS เป็น rank G แล้วครับทุกคน สามารถอัพไปถึง rank G ได้แล้วนะครับ นะ ผ่านการอัปเกรดเท่านั้น โอเค ต่อไปนะครับผม รับแกนกลางได้ dungeon หลัก นั่นก็คือดาบ rank G โอเค ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ นะ ก็ถือว่าดี ถือว่าดีครับ แล้วก็การหาแกนกลางไอ้เนี่ย การหาแกนกลาง แกนกลางอะไรวะ ไหนอะแกนกลางของไอ้นั่นอะ Shadow Code ไม่ใช่ มันใช้แกนกลางอันไหน เดี๋ยวผมหาก่อน มันหาแกนกลางยังไง ปัญหาคือแกนกลางเนี่ย ไอ้แกนกลางอ่ะ มันต้องหายังไงแค่นั้นแหละครับ แกนกลางของ อ๋อ ของ dungeon มันหาจาก dungeon ครับผมนะ แกนกลางของ dungeon อาจจะเป็น Legend Code หรืออะไรสักอย่างหนึ่งLegendary Code หรืออะไรสักอย่างนะครับ ประมาณนี้ มีต่อ มีต่อ มีต่อนะ มีต่ออีกนิดนึง มีต่ออีกนิดนึง โอเค ต่อนะต่อระดับกลางนะครับระดับกลาง แกนกลางทั่วไปโอ้ระดับล่างแกนกลางทั่วไประดับกลางเป็น แกนกลางหายากนะครับระดับสูงสุดเป็นแกนกลางระดับตำนาน ทุกระดับมีโอกาสได้แกนกลางระดับตำนานวงเล็บอัตราต่ำกว่านะครับประมาณนี้ กุญแจดันไหมครับไม่ชัวร์ครับ มันไม่ระบุแต่มันระบุว่ามันสามารถหาใน key dungeon นะครับ มันระบุว่ามันรับแกนใน dungeon สำคัญนะครับแต่มันไม่ระบุว่า dungeon ไหนที่มันสำคัญ dungeon สำคัญเหรอ พวกอะไรอ่ะพ่อ เบรกก่อนพ่อหนุ่มเบรกก่อนนะครับผม ถ้า dungeon สำคัญนะครับ หาจากเกาะสโนและเกาะมดตามด้วยกุญแจดันนายควาย พ่อ dungeon พ่อ dungeon มด dungeon สโนอย่างนี้เหรอ มันบอกว่าเป็น dungeon สำคัญนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่า dungeon สำคัญเป็น dungeon อะไร สถิติต่อหัวข้อต่อไปนะครับผมหัวข้อต่อไปเลย สถิติของเงานะครับตอนนี้เงามีสถิติเฉพาะตัวแล้ว สถิติจะประกอบด้วยบลาบลานะครับทุยไม่ใช่นะครับ สถิติของเงานะผมจะมีประกอบไปด้วยนะครับพลังเงาความเร็วเงาความเร็วในการโจมตีของเงาแล้วก็ความเสียหาย ultimate ของเงานะครับผม แล้วก็มีระดับ E D C B B บวกแล้วก็ A A บวก แล้วก็ S S บวกแล้วก็ตามด้วย SX ครับ คุณสามารถฟาร์มไอเทมเพื่อเปลี่ยนสถานะ โดยการฆ่า raid และบอสโลกอ๋อ ถือว่าดี บอสโลกจะเริ่มสำคัญแล้ว บอสโลกจะเริ่มสำคัญแล้วนะครับทุกคน บอสโลกจะเริ่มสำคัญแล้ว ต่อไปนะครับผม dungeon ที่ใช้กุญแจหรือเปล่ามีโอกาสครับมีโอกาส ครับ dungeon ที่ใช้กุญแจอาจจะมีโอกาสนะครับ โอเคหัวข้อต่อไปนะครับผมนะ ระดับของเงา นี่ ระดับของเงาเงาจะได้รับระดับตามจำนวนที่ศัตรู ที่ตามจำนวนศัตรูที่เอาชนะได้ แต่ละระดับใช้โบนัส ให้แต่ละระดับจะให้ระดับโบนัสวิธีใหม่ของการทำงานเงาแข็งแกร่งขึ้นตามกาลเวลา ยิ่งอยู่นานยิ่งแข็งแกร่งขึ้นครับเงาของเรา นะครับนี่ไง Shadow Status นี่ไง ผมบอกเลยนะ เนี่ย status เงาคลิปเงา เชดเคเฮ้ย อ๋อคิวต้องคิว เน็ตคิวเนี่ยต้องคิวไป อีกครับ150คิวถึงจะได้แบบ เป็นเวลเต็มเวลตันประมาณนี้ครับนี่ครับหน้าตาของการอัพ status ของเงา นะครับ ประมาณนี้โอ้ต้องอัพขึ้นอีกเฮ้ยมันออกไปทางอันนี้ดีกว่าทุกคน มันออกไปทางเหมือน map แบบหนึ่ง <laughs> มันออกไปทางเหมือน map แบบหนึ่งที่ต่างกันที่ไอ้ map นั้นมันสุ่ม แบบนี้มันใช้ของอัพ มัน map แล้วมันชื่อซาซาอะไรนะ เอ๊ มันเหมือน map อะไรวะชื่อซาซาอะไรเนี่ย เอ๊ จำไม่ได้เว้ย เอ๊หาต่อไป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  ต่อไปครับผมต่อไป map อะไรนะมันชื่อซาซาเนี่ยผมจำได้ มันติดอยู่ที่ปาก <laughs> มันติดอยู่ที่ปาก นะครับต่อไปการอัปเกรดอาวุธนะครับผมตอนนี้สามารถอัปเกรดดาบถึง rank G แล้วนะครับทำให้เงา จะ เงาระดับสูงมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ถือว่าดีถือว่าดีครับถือว่าดี very good very good นะครับผมต่อไปหัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับผม หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับของเรา โอเคนะครับหัวข้อสุดท้ายเป็นการปรับปรุง key dungeon นะครับ นั่นคือกุญแจดันแหละตอนนี้ NPC key ดัน key คอนและ key dungeon จะถูกวางไว้ด้วยกันแล้ว key อะไรนะผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตแปล key อะไรนะ อ๋อ key craft key craft นะครับผมเป็น key craft key craft วางไว้ด้วยกันแล้วนะครับผม key dungeon วางไว้ใกล้กันแล้วอ๋อ แล้วก็ประสบการณ์ การฟาร์มราบรื่นอย่างรวดเร็วอู้ถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีโอเคแล้วก็ dev note นะครับผมนะ dev ได้ทิ้งโน้ตไว้ส่งท้ายนะครับผมว่าเราดำเนินการ เรากำลังดำเนินการกับระบบใหม่ที่ได้รับการโหวตซึ่ง ต้องใช้เวลาในการนำไปใช้งานและปรับแต่ง รวมถึง ผลกระทบ และการปรับขนาด ในระหว่างนี้โปรดเพลิดเพลินกับระบบใหม่อันทรงพลังที่เติบโตพร้อมกับคุณ หรือว่าผมแพทนี้ผิดหวังไหม ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังแน่นอน ผมไม่ผิดหวังนะแต่มันมีอะไรให้ผมทำ ใหม่ๆอีกเยอะเลย นะครับ นะ วันนี้ผมต้องตามหาดาบ rank G ผมละ SS คงไม่หยุดแค่นี้ SS ผมคงไม่หยุดแค่นี้แหละ AI ไม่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 มันสุ่มไม่สอบไม่ มันไม่เหมือน ARX มันไม่เหมือน ARX แต่มันเหมือนแบบซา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 อะไรสักอย่างซาก้าอะไรสักอย่างเนี่ย หาดาบยาวๆหาดาบ ไม่ได้หาดาบยาวๆไม่พอครับนะ คุณอย่าลืมว่าเงาของคุณเนี่ย มันสามารถอัพ status ได้แล้วนะครับผม เงาเนี่ย มันสามารถอัพ status ของเงาได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวนะ มันค่านี้มันนับไหม นับว่ะ นับนะค่าคิวเล็กๆน้อยๆนี่คือนับหมดเลยนะครับผม ผมตีบอลโลกแล้ว ประมาณนั้นครับประมาณนั้นพวกโค้ดเนี่ย drop จากกุญแจ dungeon ไหมครับผมบอกทีไม่ครับบอลโลกก็ใช่ dungeon จากกุญแจก็ใช่ ไอชาโค้ดนี้ใช้ยังไงครับชาโค้ดนี้ใช้กับเงาครับผมนะ นี่ครับกดเข้ามาที่ shadow ของเราแล้วก็กดตรงที่นี่ แล้วกดตรงนี้ครับ นี่เลยประมาณนี้ครับนี่ status นะครับผมนี่เลย ประมาณนี้ครับ ใช้อย่างนี้เลยครับนะ หากทุกคนสงสัยก็ประมาณนี้เลยครับ มันมีระดับ rank core ที่อัพ relic อ่ะครับอ๋อไม่ใช่ status ตัวอ๋อคอใช่ไหม คอผมว่ามีโอกาส dungeon สำคัญไอ้ dungeon สำคัญเนี่ยไอ้กุญแจอาจจะออกครับ ไอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปเอา น่าจะ drop จาก ไอ้อันนี้ด้วยครับ เอ้ยไม่ใช่ ไอ เนี่ยเห็นไหม มันมีโอกาส drop ตามพวก เดี๋ยวผมไปลองก่อนเดี๋ยวผมไปลองก่อนแป๊บนึงนั่นนะเพื่อหายความสงสัยนะครับ โอเคเพื่อหายความสงสัยนะครับไป ตีพ่อ ก่อนตีพ่อ นะครับเดี๋ยวขอใส่ ให้มันแบบพร้อมก่อน delete มงกุฎโอเค นะครับเพื่อไขข้อสงสัยไปครับโซโล่พ่อ ไม่ทันแล้วเนาะไม่ทันแล้วน้องเมฆไม่ทันแล้วนะครับ ไอ key ไอ ที่เป็น core legend เอาไว้อัพ relic อะนะครับเดี๋ยวผมพิสูจน์ได้ดูนะครับว่ามีโอกาสจากดันพ่อหรือไม่ นี่ไงทุกคนเนี่ย ไม่ต้องออกจากอันนี้แล้วนะ ไม่ต้องออกจากดันแล้วครับไม่ต้องออกจากดันแล้วเนี่ยคุณมา craft นี้เลยกับ เนี่ยใส่กุญแจ dungeon จบเลย ไม่ต้องออกไปไหนอ่ะบอกเลยเหมือนฟาร์มพ่ออ่ะเอ้ยไม่ใช่เหมือนดันปกติเราอ่ะไม่ต้องออกเลยอ่ะมีประตู portal แต่อันนี้เป็นที่ craft กุญแจและใส่บอสไปเลยจบเลยครับ ประมาณนั้นคือยืนจุ่มไปเลยอ่ะ ยืนจุ่มไปในนั้นเลยครับสบายมากเลย มาครับมาไขข้อพิสูจน์กันว่าได้จริงหรือไม่ได้นะครับ เหมือนจะได้เหมือนจะได้ปะ เหมือนจะได้ปะ เดี๋ยวหาดูกัน ของพ่อ ไม่ได้ปะ ไม่ได้ครับกุญแจในกุญแจไม่ได้ครับ ในกุญแจไม่ได้ครับท่านผู้ชม นะของกุญแจไม่ได้นะ ในกุญแจไม่ได้ของอัพ relic นะครับเดี๋ยวลองไปพิสูจน์อีกดันหนึ่งนั่นก็คือดันปกติของเราเลยนะครับ ดันปกติของเราเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้โลกแรกเกาะไหน โอเคเกาะบีด ไปครับไปเกาะบีดกัน นะครับ น้องเมฆที่สงสัยว่าที่ไอเทมอัพ relic เนี่ย มันอันนี้ไหมผมตอบเลยว่าไม่ drop ครับ นะในกุญแจไม่ drop ครับ แรงดีไป ไขข้อสงสัยทุกอย่างนะครับผม ไขข้อสงสัยทุกอย่างเลยนะครับ มา dungeon ธรรมดานะมา dungeon ธรรมดาแล้วนะครับ ในดันของกุญแจไม่ drop นะครับผมลองแล้วแต่ไม่แน่ ไม่แน่ไม่นอนครับไม่แน่ไม่นอน ประมาณ11ห้องนะครับยาวๆไป เดี๋ยวขอปรับเป็นอัตรา drop ก่อน บอส ตัวกิกกี้ไม่ drop นะครับ โอเค ตัวกิกกี้ไม่รู้ว่า drop หรือเปล่า ไม่น่า drop drop แค่ผงเดี๋ยวไปรอดูบอสทีเดียวครับ บอสกุญแจ อัพสีม่วง drop สีม่วงเหรอใช่เหรอ น่าจะอัตราพี่ drop ไม่ถึง อัตราพี่อาจจะ drop ไม่ถึงเงี้ย อาจเป็นไปได้อาจเป็นไปได้กุญแจ drop นะโอเคโอเคครับขายข้อสงสัย ผมลงรอบเดียวไงผมไม่ลงหลายรอบขออภัย ไว้ณจุดนั้นด้วยนะครับผม เนี่ย สวยงามทุกคนสวยงามเดี๋ยวผม ลองมาพิสูจน์ใน dungeon ธรรมดาแล้วมีคนพิสูจน์ในดันพ่อแล้วโอเค โอเคมาดูกันว่า drop ไหม ไม่รู้ว่ามันออกหรือเปล่า ขอลงอีกรอบขอลงอีกรอบขอลงอีกรอบ ขอลงอีกรอบ ถ้า หา reroll เหรอ reroll น่าจะหาจากอันนี้ครับ reroll น่าจะหาจากไอ อ๋อเงา เนี่ยครบแล้วโอ้โห ยิ่งค่าเยอะยิ่งอันนี้เยอะนี่หว่า รีโลหาจากน่าจะเป็นดันของกุญแจครับ น่าจะเป็นดันของกุญแจครับ ผมบอกเลยนะฟาร์มหา rune อะ หนักๆอะ หา rune หนักๆเลยอะ โลก2น่าจะมีกุญแจนะน่าจะดีมากเลยกุญแจ ขอลงอีกรอบก่อนเผื่อมัน drop นะครับเผื่อมัน drop ไม่รู้ว่า drop จริงหรือเปล่า นะครับ โอเค ไม่ drop ครับ ไม่ drop โอ้อะไรวะนะดันซ้อน นะครับไม่ drop นะงั้นแสดงว่ามัน drop แค่ในกุญแจเท่านั้นครับ มัน drop แค่ในกุญแจเท่านั้นครับ โลกแรกหวังว่าจะเป็น Solo Leveling หวังว่านะ โอเคนะครับผมก็ขอจบการ อธิบายครับเกี่ยวกับ การ อัปเดตของวันที่ 7 นะครับผมวันที่ 7 เดือน 6 นะครับ 2568 ขอขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนครับนะยังไม่ลง stream นะครับผมยังไม่ลง stream นะครับผม นะผมยังไม่ลง stream นะครับผม บอกไว้ก่อน ด้วย เอาละครับเมื่อทุกคนได้รับชมคลิปไปแล้วนะครับอาจจะบางคลิปไม่ใช่บางคลิปขออภัยนะครับผมในไลฟ์สดอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับนะอาจจะไม่อะไรก็ตามแต่ผมจะมา อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าหายังไง ถึงแม้ไลฟ์สดจะมีน้องๆหรือพี่ๆทุกคนช่วยกันบอกแล้วก็ตามนะครับผม ไอ้เม็ดสีส้มนี้นะครับมีโอกาส drop ทุกดันของกุญแจ นะครับ ทุกดันของกุญแจแต่ แต่ไม่รู้ว่าจะ drop ให้คุณหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่โชคนะครับ อยู่ที่โชคนะครับผม ส่วนสีม่วงนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้เป็นดันกุญแจของเกาะไอ Hunter แล้วก็เกาะ ไอ ไซตามะนะครับสองเกาะนี้นั่นเป็นของสีม่วงนะครับผม ต่อไปของสีฟ้านะครับ ของสีฟ้าผมแนะนำเป็นของ โมลิ โมลิกับ Lucky Kingdom นะครับผม ที่เหลือก็เป็นเกาะลูฟี่นะครับ สีส้มนี้นะครับ เป็นเกาะลูฟี่กับ Solo Leveling ประมาณนี้ครับ ส่วน ไอเม็ดดังนี้นะครับ หรือ Shadow Core นะครับ หาจากไหน หาจากบอสโลกนะครับ อย่างแรกเลยบอสโลก อย่างที่2ครับเกาะ snow อย่างที่3คือเกาะมด นะครับผม ประมาณนี้ครับที่หาได้จาก 3 ชิ้นนะครับ3เกาะไม่ใช่3ชิ้น 3 เกาะนี้นะครับผมที่หาได้ที่หาShadow Core ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับ มาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ไอเทมประมาณนี้ นะครับผมขอขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ รับชมข้อมูลข่าวสารนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ใครใช่ ถ้าพี่ไม่ใช่กดแชร์เลยครับนะ กดแชร์เลย แล้วขอเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ